แล้วแต่วงอยู่ด้านหลังท่านประธานนะครับผม
งานบางคล้าเมืองสร้างสุข พาคนบางคล้าเปิดบ้านครั้งที่สี่มนรักบางคล้า เราจะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานบางคล้าเมืองสร้างสุข พาคนบางคล้าเปิดบ้านครั้งที่สี่มนรัก บางคล้าณบัดนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรดวงพรผู้ประการเป็นอย่างสูง
ขอบพระคุณมากค่ะ
งานถนนคนเดินเปิดบ้านคนบางคล้านะครับครั้งที่สี่โดยใช้ธีมว่า มนต์รักบางคล้านะครับเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็เป็นธีมที่ว่าเป็น เสื้อลายดอก เหมือนสงกรานต์นะครับ วันนี้เราได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องประชาชนทั้งในเขตเทศบาลและบริเวณใกล้เคียงนะครับทั้งมาออกร้านค้าการมาเดินจับจ่ายใช้สอยนะครับรวมทั้งมีการแสดง นะครับในการที่จัดมาเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ นะครับซึ่งมามีส่วนร่วมในการจัดกับเราโดยตลอด
สีสันสดใสดีนะคะ แล้วก็มีความสุข
ก็ดีค่ะ คนเยอะ ทุกคนที่มาก็มีความสุขค่ะ
อยากให้จัดแบบนี้บ่อยๆค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการอนุรักษ์โปรโมทของอำเภอบางคล้า
ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่มีงานนี้เกิดขึ้น
จากใจคนบางคล้านะคะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ เข้ามาร่วมงานนะคะ งานเปิดบ้านบางคล้าของเราค่ะ เรามาสัมผัสวิถีชุมชนเสน่ห์ชุมชนริมแม่น้ำนะคะ
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวบางคล้าและตำบลข้างเคียงและใกล้เคียงให้มาเที่ยวกันได้นะคะ ถนนคนเดินบางคล้า
ก็สวัสดีค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์อาริยาบุญทวีค่ะรองผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรมและท้องถิ่นมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะวันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะโดยศูนย์ศิลปวัฒนธรรมและท้องถิ่นและคณะวิทยาการการจัดการก็ได้มาสาธิตการทำพวงมโหตรนะคะแล้วก็พวงมาลัยรักบางค้านะคะการทำพวงมโหตรก็คนก็จะเอาไปนะปักไว้ที่วัดนะคะเพื่อเป็นความเชื่อว่า หมดเคราะห์หมดโศกนะคะทุกโศกก็จะหายไปส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้นะคะไปประดับเขาเรียกว่าในประเพณีมงคลนะคะไม่ว่าจะเป็น เข้าพรรษานะคะหรืองานสงกรานต์นะคะหรืองานเขาเรียกว่าเทศมหาชาตินะคะ
ก็อยากให้มีค่ะอยากให้มี การจัดถนนคนเดินนี้ ไป เรื่อยๆนะคะถนนคนเดินของบางคล้านะคะเราจัดได้สวยงามแล้วเหมาะสมค่ะในเวลาตอนค่ำคืนพ่อค้าแม่ขายเนี่ยมีเงินรายได้เพิ่มขึ้น
แล้วก็ยินดีนะคะที่ตลาดบางคล้าเนี่ยได้มีถนนคนเดินเป็นการโปรโมทสินค้าทั้งอาหารคาวและหวานเนาะ
กันได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไป เข้าสู่การประกวดนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะแนะนำนะคะสำหรับทางด้านของกฎกติกากันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหลาย ๆ ท่านวันนี้โอ้โห ต้องบอกว่ามากันเต็มจริง ๆ ค่ะ
เห็นว่ามีเรื่องของคะแนนด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็
เราสามารถยกย้ายได้นะคะ
บางคล้านะคะเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ เรามีผู้นำที่เข้มแข็ง เรามีประชาชนชาวบางคล้าที่พร้อมที่จะแสดงศักยภาพออกมา มีความรักความหวงแหนพื้นที่ ต้องการที่จะโปรโมทพื้นที่ว่าเรามีของดี เรามีของเด่น เราต้องการทุกคนเห็นความสำคัญของพื้นที่ เรามาร่วมสร้างให้คนนักท่องเที่ยวหรือคนทั่วไปเนี่ยให้เห็นว่าคุณค่านี้ทำให้มันเลอค่ายิ่งขึ้น ความอิ่มเอมของความสุขของชนชาวบางคล้าเนี่ยทำให้เรามีความภาคภูมิใจให้เมืองค่ะ
เป็นการเริ่มที่ดีนะเพราะว่าถนนคนเดินเนี่ยเพิ่งเปิดมาเท่าไหร่สี่ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ เนี่ยอย่างเรื่องโจ๊กเนี่ย ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้โจ๊กเนี่ย ที่เราผม ผมเคยไปดูแล้วก็ชอบเนี่ย ปรากฏว่าตอนนี้ต้องไปเอาโจ๊กที่พนัสนิคมนะเพราะมันหายไปแล้วแล้วถามว่าถ้าคนบางคล้าไม่สืบทอดเนี่ย แล้วใครจะมาดูแล
รายได้ของร้านค้าที่ที่ทั้งคนที่อยู่เดิมแล้วออกมาเปิด หน้าถังเพื่อขายของ หรือคนที่มาขายของอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ อันนี้ได้แน่นอน อันที่สองก็คือคนเฒ่าคนแก่เนี่ย เขาได้โหยหาอดีตเขาได้ออกมา แสดงตัวแล้วเขาก็มีคุณค่าที่เขาจะเป็นคนเล่าเรื่องราวได้ บางคนก็มาทำการแสดงบางคนก็มาเล่าเรื่องราวเปิดบ้านให้คนชมเพราะฉะนั้นมิติสังคมก็ขึ้นมิติเศรษฐกิจก็ขึ้น
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เราลื้อฟื้น จากเดิมมาเนี่ยมันห่างหายไปแล้ว นะครับ ก็ได้รับความสนุกสนานกันนะครับก็ในโอกาสหน้าก็ขอเชิญชวน ทุกๆท่านนะครับถ้าหากว่ามีเวลา มาเที่ยวถนนคนเดินเปิดบ้านคนบางคล้ากับเรานะครับจะมีเรื่อยไปนะครับโดยเฉลี่ยประมาณสักสองเดือนครั้ง นะครับจากนี้ไปอีกประมาณสองเดือนก็จะ เป็นช่วงของการจัดถนนคนเดิน เปิดบ้านคนบางคล้าครึ่งปี นะครับหรือว่ากลางปีนะครับแล้วก็จะมีต่อต่อไป